มันรู้หลักมันรู้เหลี่ยมมันเจอคนใหม่เงี้ยดูหมอเฮงหน่อยเงี้ยไอ้นี่แม่งน่าจะญาติถึงเขาเรียกสมเด็จเงี้ย มันก็จะมาหลอกมันจะมาเป็นผีอ่ะ <laughs> มันจะพูดใช้วาจาหวานล้อมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอยู่ไหนวะเฮ้ยวออยู่แถวบ้านกูอะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยมึงรู้จักไอ้นี่ปะวะ
เออ
เออมึงรู้จักเฮ้ยมึงรู้จักได้ไงเออน่ะกูก็รู้จัก
เชื่อมโยงไป10
เชื่อมโยงไปถึงข้างนอกเป็นเรื่องเดียวกันว่าเอออยู่
20 ต่อเลย รู้จัก
รู้จักหมดน่ะมึงอยู่กับกู มึงเชื่อกูได้อะไรอย่างเงี้ย สวัสดีครับผม อันนี้มีเรื่อง เล่าของในเรือนจำอีกแล้วครับผม คนเก่าหลอกคนใหม่ คนออกหลอกคนอยู่ เป็นเรื่องที่น่าจะเข้าใจง่ายๆ คนเก่าก็คือคนที่อยู่นานแล้ว ส่วนมากมันก็จะมาพูดโดยการพูดอะ พูดหลอกเขาว่า เฮ้ยถ้าญาติมึงมาเนี่ย มึงอยู่กับกูสบายเงี้ย นะ เดี๋ยวกูดูแลมึงเองทุกอย่างเดี๋ยวกูช่วยมึงย่างมามึงซื้อของกินให้กูบ้างจดเสื้อผ้าให้กูหน่อย จดของใช้กูหน่อยอะไรเงี้ย
ถ้ามีญาติเนาะ
ถ้ามีญาติเข้ามา
อ้าวแล้วคนที่ไม่มีญาติก็หมดสิทธิ์โดนหลอกป่ะ
คนใหม่อ่ะ ถ้าไม่มีญาติก็
มันจะโดนหลอกอะไรได้บอกว่าคนใหม่นะ
คนที่ไม่มีญาตินะ
เออ
ถ้าไม่มีญาตินะส่วนน้อยนะจะไม่มีญาติส่วนน้อย
เออ นึกไม่ออก
เพราะว่าถ้ามันหลอกก็ หลอกปี้เขาดิ ตูดเขา
ได้ด้วยเหรอ
ได้ถ้าไม่มีญาติอ่ะ
ขู่ใช่ป่ะขู่
ขู่ ตูดเนาะ
แต่จริงๆไม่ได้ขาใหญ่อะไรหรอก
ไม่ได้ขายใหญ่อะไรทั้งนั้นแน่
คนมามันก็ไม่รู้เรื่องฮะ
คนมาใหม่ก็ไม่รู้เรื่อง ประมาณนั้น ถ้าไม่มีญาติก็คงโดนหลอกประมาณนั้นมั้งคือเสียตูดเสียตัว
<laughs>
ประมาณนั้นแต่ถ้ามีญาติก็ คนเก่าหลอกคนใหม่มันมีอยู่ในคุกอ่ะแทบคุกอ่ะคุกเปิดอ่ะ
ก็บางคนส่วนใหญ่มันก็ต้องเอาตัวรอดกันเนาะ
ใช่มันเอาตัวรอด
เพราะ
มันต้องเอามันอยู่
มีแต่เสือมีแต่ร้อยพ่อพันแม่
ใช่โจรทั้งนั้นเลยมีแต่คนทำความผิด คดีมาจากข้างนอกทั้งนั้นน่ะมันอยู่นานแล้วเงี้ย มันรู้หลักมันรู้เหลี่ยมมันเจอคนใหม่เงี้ยดูหมอเฮงหน่อยเงี้ยไอ้นี่แม่งน่าจะญาติถึงเขาเรียกสมเด็จเงี้ย มันก็จะมาหลอกมันจะมาเป็นผีอ่ะ <laughs> มันจะพูดใช้วาจาหวานล้อมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอยู่ไหนวะเฮ้ยวออยู่แถวบ้านกูอะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยมึงรู้จักไอ้นี่ปะวะ
เออ
เออมึงรู้จักเฮ้ยมึงรู้จักได้ไงเออน่ะกูก็รู้จัก
เชื่อมโยงไป10 20 ต่อเลย
เชื่อมโยงไปถึงข้างนอกเป็นเรื่องเดียวกันว่าเอออยู่
รู้จัก
รู้จักหมดน่ะมึงอยู่กับกู มึงเชื่อกูได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆเขาก็อาจจะจริงใจก็ได้แต่ว่าเขาต้องหาเหลี่ยม
บางทีเขาอาจจะจริงใจก็ได้ แต่จุดประสงค์เขาก็ต้องอยู่
เอาตัวรอด อืม
เขาต้องมีของใช้ของจำเป็นเขาก็ต้องมี ที่การที่ว่าจะอยู่กับเขาอ่ะ เขาอาจจะรู้จักจริงก็ได้แต่เขาไม่ใช่คนแถวนั้นก็ได้
อืม อืม
แบบว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้ามึงคุ้นว่ะ
เออน่าคุ้นมาก่อนเลย
เฮ้ยลูกหลานใครวะอะไรเงี้ย
เออ
เฮ้ยกูรู้จักว่ะเฮ้ยอามึงอะไรเงี้ยพี่มึงอย่างเงี้ย
เออตาปื๊ดตาปุ๋ยตาปุ๋ยอะไรมั่วมั่วรู้จักมาหมดเลย
พี่น้องมึงกูรู้จักเลย ทีเนี้ยคนที่ฟังมันไม่เคยเข้าคุกอ่ะคนใหม่อ่ะ
มันเคว้งด้วยนะ
มันก็ มันเฟ้งอ่ะคนนี้มาคุยกับมันมันก็เฮ้ยรู้จักจริงนี่หว่ามันก็ดีใจเดี๋ยวฮะ
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวมันก็คุยด้วย
เคว้งเคว้งด้วยไม่รู้จะไปอยู่กับใคร
ไม่รู้จะอยู่กับใคร ยังไม่เจอใครอย่างเงี้ย ก็ส่วนมากคนข้างในเก่าๆเขาจะรู้พวกขาใหญ่ก็จะรู้ไอ้พวกนี้มันก็จะเป็นแบบนี้แหละมันก็จะหาเด็กบ้านหรือหา มาอยู่กับมันอย่างเงี้ยเพื่อ มีญาติอยู่แล้วอ่ะมันมองหมอเฮงไง
อืม
มันมองสมเด็จเป็นไงพวกเนี้ย มันจะเห็นว่าญาติเยี่ยมบ่อย เจ๋งญาติมาเยี่ยมทุกอาทิตย์ญาติต้องมาเงี้ย
อืม
นั่นแหละมันจะสั่งให้เราคนใหม่นั่นแหละให้เบิกของให้มันแต่พวกขายใหญ่พวกขายของพวกอะไรพวกนี้มันจะมีอยู่แล้ว
บางทีก็ให้ไปเซ็นของด้วย
บางทีให้หลอกให้คนใหม่เนี่ยไปเซ็นของชื่อมึงไว้ก่อนเงี้ยเอาหน้าเอาหน้า ชื่อเฮอหน้าอะไรเงี้ย
บางทีก็ให้สั่งบุหรี่เก็บไว้แล้วตัวเองก็แอบเอาไปแทงบอลแทงมวย
บุหรี่เก็บไว้ เอา ไปแทงการเล่นการพนัน
ติดหนี้ให้กูใช้ให้อีก
ติดหนี้ให้คนใหม่ใช้อีก
อืม
ประมาณเนี้ย แต่ถ้ามีอะไรที่ว่า ปรึกษาได้ก็คนใหม่ก็น่าจะเข้าใจเลย
แต่คนใหม่อยู่ไปสักเดือนสองเดือนเดี๋ยวประเดี๋ยวก็มีพายกระซิบเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็ย้ายเดี๋ยวก็ไอ้นี่กันเองอะ
เดี๋ยว ถามว่า มันหลอกว่าหลอกยังไงมั่งหลอกได้ทุกเรื่องอ่ะ หลอกว่ามันอ่ะเป็นขายใหญ่อย่างเงี้ย หลอกว่ามันตัวมันเองอย่างเงี้ย ว่าดูแลเราได้ทุกเรื่องแล้วกระทั่งเรื่องงานเรื่องการเป็นอยู่ มันหลอกเราอ่ะแบบนั้นอ่ะแต่ที่ไหนได้ มันหลอกเรา <laughs> เข้าใจอ่ะบอกว่าอยู่ทำให้ก่อนทำให้ก่อนเดี๋ยวเดือนหนึ่งนายก็บอกอะไรเงี้ย ว่าเดี๋ยวจะสบายอะไรเงี้ยไม่มีทางหรอกมันหลอกเรา เพราะว่าต้องคุยแบบจริงจังแล้วก็คุยให้มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องเลยนะพี่ลานะ
อืมต้องคุยจบไปเลย
คุยจบไปเลย
แต่ว่าไปใหม่ๆก็แบบนั้นแหละมันไม่รู้เรื่องแล้วมันก็เคว้งคว้างด้วยใครมาคุยดีก็ไอ้นี่หมดแหละแต่ส่วนใหญ่พวกนี้จะคุยดีหว่านล้อมมาถึง
แบบนั้นนะ มันเฟ้งคว้าง ใช่ หวานล้อมมันใช้คำพูดหวานล้อมเป็นเขาเรียกว่าคนเก่าหลอกคนใหม่
รู้จักอืม
แบบว่ามันดูแบบเอ้ยถ้ายิ่งเก่ารอบอะหมดสิทธิ์เลยพวกคนเก่าพวกเนี้ย
อืม
มันไม่ไปคุยเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่หน้าเดิมไปเลยไปเลย
เออ เออหลอกไม่ได้อยู่แล้ว
คือ หลอกไม่ได้คือว่าไอ้พวกนี้มันจะรู้มากไง
แต่พวกคนใหม่อยู่ไปสักเดือนสองเดือนสามเดือนประเดี๋ยวก็มีพายกระติบเดี๋ยวก็เจอแบบเพื่อนแถวบ้าน
รถใหม่ไม่เคยเข้ามาเงี้ย ถูก เดี๋ยวก็เจอเพื่อนแถวบ้านเจอคนดีๆ
คนจังหวัดเดียวกันหรืออะไรเออ
ที่ว่ายังพอให้เราเข้าใจแต่ถ้าว่าไอ้คนเก่ารอบแล้วมันรู้อ่ะ มันไม่ให้หลอกเรา
อืม
มันเข้ามาสองสามรอบแล้วเงี้ยมาเจอไอ้นี่อีกแล้ว <laughs> มันก็มาหลอกอะไรหน้าใหม่ๆอ่ะ มันก็จะมองไปเนี่ยหน้าใหม่ๆไม่เคยเข้าคุกเงี้ย มันก็ไม่มีใครมาเบ่งมันหรอกใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องของวงเวียนนะพี่นะ
อืม
วัฏจักรของความเป็นคนในคุก
ก็ส่วนใหญ่เขาเกิน50%เขาอาจจะไม่มีญาตินะ
เขาจะไม่มีญาติ
เกินเกินเกิน30%แล้วกันเขาก็ต้องเอาตัวรอดเขาก็ต้องหาเหลี่ยม
ใช่ เขาต้องเอาตัวรอดของเขาได้
หาเหลี่ยมหาอะไรเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วหาคนอยู่ด้วยเขา
ใช่ เพราะว่าพวกขันใหญ่พวกที่มันรู้พวกมีหน้าที่อย่างเงี้ยมันก็ไม่อยากมายุ่งกับไอ้พวกนี้หรอกได้ไหม
อืม
มันก็ต้องเข้าใจอะว่ามันก็ต้องอยู่ให้ได้ มันจะไปขอเขาตลอดก็ไม่ได้ใช่ไหมของชงของใช้ใช่ไหม
อือฮึ
มันก็ต้องหาคนแบบเนี้ยแหละ
แต่เขาอาจจะจริงใจก็ได้แต่ว่ามันแบบว่า
บางคนเขา
มันเขาไม่มีญาติไงมันก็เลยต้องขอต้องอะไร
เขาไม่มีญาติไง
มันก็มองได้หลายแบบแล้วแต่คนมอง
มองได้แหละแบบแต่ว่าทาง
ตั้งใจมาหลอกเลยก็มี
ใช่ทางใจเราหลอกก็มี
อืม
หลอกแดก แบบว่า แบบว่าซื้ออะไรเข้ามาหรือว่าญาติเยี่ยมแล้วก็จดเบิกอะไรเข้ามาเงี้ยแดกด้วยอะไรเงี้ย
แต่
กินด้วยแบ่งด้วย
ส่วนใหญ่โดนหลอกไม่นานหรอกประเดี๋ยว
ลองไม่นานเดี๋ยวเราก็รู้ทันเดี๋ยวก็เจอเพื่อนเดี๋ยวก็เจอแถวบ้านพูดกับเขาอย่างเงี้ย รู้จักคนในข้างในนี้แถวบ้านอยู่อะไรเงี้ยก็พูดเขาไปนะ
อืม
เขาจะไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนมากมันก็จะทำสำเร็จของมันแหละเพราะคนมันเข้าคุกวันวันหนึ่งมันก็มีเข้าคุกไม่สิบก็มีแทบทุกวันนะคนเราอ่ะ
ใช่ ใช่ มีเข้าทุกวันอยู่แล้ว
เออมันโดนจับกันแทบทุกวันนะ ทั่วประเทศไทยนะ มันโดนจับกันแทบทุกวันนะ เฮ้ยมันหลอกมันไม่ได้ถือว่าถึงกับน่ากลัว มันกินด้วยอาศัยเราอ่ะ อาศัยเราว่าพอให้มันอยู่ได้อย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่ได้หลอกหรอกมันก็คุยได้อะไรพูดได้ฮะ
ใช่
มีอะไรมันก็ให้ความเข้าใจได้อะไรเงี้ย
แต่เขาไม่มีญาติไงเขาก็
อืม เขาเรียกว่าคนเก่าหลอกคนใหม่เพราะว่าถ้าคนใหม่อ่ะมันหลอกคนเก่าอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ถ้า อืม
เพราะว่าไอ้พวกคนเก่าอ่ะมันรู้อ่ะมันรู้หมดอ่ะมันรู้หลายเรื่องอ่ะมันเห็นมันเยอะ
มันเห็นมาเยอะไง
อย่างคนใหม่เข้ามาเนี่ยมันเดินเข้าไปหาได้มันก็น่าจะรู้แล้วว่ามันพอมี speed อ่ะ มีเขาเรียกอะไรนะ
power
มี power มีนิดหน่อยมีซีนหน่อยแบบเอ้ยเขาทำงานกันหมดมันโผล่มาได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ย
ที่แท้เป็นซีมา
ที่แท้มันก็ทำยอดได้อะไรเงี้ยอยู่มานานอะไรเงี้ย หรือว่า ขอเซิร์งมาเข้าบงเข้าบ้องอะไรเงี้ย ลงมาเดินเซิร์งหน่อยจังหวะคนใหม่เข้ามา
เออ
แล้วมาโชว์เฟี้ยวหน่อย
ขอลางานมาเข้าห้องน้ำ
ขอ ใช่ขอนะแต่ก็มาห้องน้ำเพื่อมาโชว์เฟี้ยวมาคุยให้คนใหม่ฟัง บอกว่า ประมาณนี้ว่า แบ่งใส่คนใหม่ว่าเขานี่คือขาใหญ่
มาอยู่กับพี่ไหมน้อง
อะไรประมาณนี้นั่นแหละเขาเรียกว่าคนเก่าหลอกคนใหม่
แล้วคน อีกหัวข้อหนึ่ง
อีกหัวข้อหนึ่งคือ คนออก หลอกคนอยู่
คนออกจะไปหลอกคนอยู่ได้ไงคนออกก็ออกไปแล้วอะ
ใช่คนออกก็ออกจากเรือนจำใช่ไหม มีกี่กรณีใช่ไหมพ้นโทษ ใช่ไหมปล่อยตัว
ประกัน
แล้วก็ประกันตัว
อืม
ถ้าเป็น
ตาย
แล้วก็ตายไอ้ตายมันรู้เรื่องอยู่แล้วล่ะ มันกลายเป็นเรื่องผีแล้ว
<laughs>
แต่ถ้าว่าถามว่าหลอกยังไงมันออกไปแล้วมันสบายตัวแล้ว มันจะหลอกคนเก่ายังไงหลอกคนอยู่ยังไง มีครับหลอกได้ เป็นเราอยู่นานๆเงี้ยเราก็พอมีเงี้ยใช่ไหมแล้วมันอยู่กับเราเงี้ยใช่ไหมมันปล่อยปุ๊บมันบอกเราเงี้ยเฮ้ย รองเท้าหน่อยดีใส่ปล่อยฮะ
อืม
เสื้อกางเกงหน่อยดีเพื่อน
ถ้าไม่มีก็ให้ญาติสั่งมาให้หน่อย
เออ นะขอนะวะกูจะปล่อยแล้ววันนี้
เอา เป็นรีวายเลยนะรองเท้าเทวินอะไรแบบเนี้ย
นะเพื่อน เอ้ยเราซีกันมานานแล้วไว้ใจกันได้นะโอ้โหเชื่อดิเดี๋ยวปรับกลับหน้าแดนนี่ปุ๊บเดี๋ยวแม่มารับปุ๊บเดี๋ยวฝากเงินให้เลย
เออ
หายต่อม
พอออกไปก็ลืมแล้ว
หายเงียบ
ลืมอยู่แล้วเพราะว่าข้างนอกมันยิ่งใหญ่กว้างใหญ่โล่งสบายกว่า
โธ่ รองเท้าบอกว่าไอ้จ่ายหนี้ให้กูหน่อยดิกูไปกินร้านตรงนั้นตรงนี้ไว้อะ โปะให้หน่อยโปะให้หน่อยกูไม่ลืมหรอกนะเดี๋ยวกูกลับมาเยี่ยมมึง เอาน่าอาทิตย์เนี้ยแหละกูปล่อยกูมึงเข้าใจดิว่าอยู่ข้างนอกหาเงินง่ายกูปล่อยไปแล้วเดี๋ยว2-3 วันเนี่ยเดี๋ยวมึงดูเลยกูมาเยี่ยมมึง
แต่
เงียบกิ๊บ
ส่วนใหญ่ออกไปก็ลืมเออเพราะว่า
<laughs> ออกไปแล้วหายงอเงียบปุ๊บ เงียบกิ๊บ
ข้างนอกมันแบบมีกะว่าตัวเองไม่เข้ามาติดแล้วไม่ทำแล้ว
ไม่ทำแล้ว
อืมแล้วมาเยี่ยมมันมาเยี่ยมทำไมเดี๋ยวก็ไม่เจอกันอะไรแบบนี้
ใช่ นอกจากซีกันจริงหรือว่าโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กนะ
เออหรือเป็นญาติกัน
ถึงจะพอไว้ใจได้ถ้าว่าให้ฝากกระดาษจดหมายไปให้ญาติที่บ้านอะไรเงี้ยยังพอได้
แต่มา เออไปตามไปแอบดูไปอะไรให้หน่อย
แต่ถ้าว่า มาเจอกันข้างในอ่ะแล้วมากินอยู่ข้างในแล้วแบบว่าไม่ถึงกับซีแบบ แถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยฝากไปมันก็ไปโยนทิ้งอะแหละจดหมายอ่ะ
อืม อืม
ทั้งนั้นน่ะ
ส่วนน้อยน้อยมากอ่ะ
ตามญาติมาเยี่ยมอะไรเงี้ยให้มันโทรศัพท์ให้อย่างเงี้ย ยากส่วนมากมันจะหลอก
เอาแล้วก็
บอก มันก็บอกรับปากให้บางแต่ถ้าเป็นคนดีๆแบบว่าที่ว่ามันซีกับเราจริงๆทำบ้านเราจริงมันเชื่อใจเราจริงมันก็พอทำให้ได้
ใช่
มันโทรให้ได้ แต่ถ้าว่าเป็นแบบที่ผมเข้าใจที่เจอมาที่ว่ามันสัมผัสกันพับนึงไอ้นี่ปล่อยละไอ้นี่อยู่อีกนานเงี้ย ต่อมหายต่อม
หายอยู่แล้ว
หายเงียบ
เอาแล้วอย่างนี้
ในกลีบเมฆเลย
เราจะปล่อยตัวอยู่แล้ว เราก็บิดเลยไม่ต้องใช้หนี้พ่อค้าไม่ต้องใช้หนี้ได้ได้ดิได้ป่ะ
ใช่ มันบิดไม่ได้หรอกว่ามันจะมีคนในบ้าน มันต้องมีคนรับผิดชอบเพราะมันต้องรู้กันพวกพ่อค้ามันก็ต้องรู้
อืม
ว่ามาเซ็นไว้หลักพันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เงินน้อยนะ
โทษเหลือเท่าไหร่อะไรแบบนี้เหรอ
อ่าใช่โทษเหลือเท่าไหร่ปล่อยตัวปุ๊บมันต้องมีคนในบ้านรับผิดชอบแทนก่อน
อ่าแล้วประกันตัวไปกลางคันน่ะ
ประกันตัวก็ต้องมีคนในบ้านรับผิดชอบอยู่กับใครใครเป็นพ่อบ้านเขาต้องรับผิดชอบ
สั่ง โดนย้ายอ่ะ
ถ้าโดนย้ายก็เหมือนกันก็ต้องมีคนรับผิดชอบ
อ๋อจะลอยไปอย่างเดียวเลยไม่ได้
ไม่ได้ การเรื่องว่าหรือว่าเราย้ายแล้วก็เราก็จ่ายเลยพอมีจ่ายจ่ายละครึ่งก็ยังดีแล้วก็ให้คนในบ้านช่วยครึ่งหนึ่งอย่างนั้น
อืม
เพราะว่าต้องเข้าใจเขาดิเขาเอาของมาขายเขาไม่ได้ว่าไปขอมาฟรีๆนี่เข้าใจด้วย เขาเอาเงินลงทุนเข้าใจเวลาปล่อยอ่ะ ก็ต้องเข้าใจด้วยหรือประกันก็ต้องเข้าใจด้วยต้องมีคนรับภาระหรือผิดชอบว่าเราตอนกินอร่อยอ่ะ ใช่ไหมไปเซ็นเขามากินน่ะ
อืม
แบ่งกันกินน่ะไปเซ็นกับเขาแล้วมาแบ่งกันกินน่ะเราก็ต้องหาคนรับผิดชอบแทนได้ใช่ไหม ปล่อยไปแล้วก็ต้องหาคนรับผิดชอบ ถ้ามึงเกมเข้ามาอีกใช่ไหมไม่มีคนรับผิดชอบมึงเกมเข้ามาอีก
โดนหนักเลย
โดนหนักแน่ทีเนี้ยเข้าใจบ้างเกมก็คือโดนจับเข้ามา เรื่องคนออก หลอกคนอยู่ <laughs> ประมาณนี้ไอ้เรื่องคนเก่าหลอกคนใหม่อ่ะก็มีประมาณนี้ส่วนมากก็จะ คุกเปิด คุกเปิดก็คือคุกที่แรกรับคดีที่ทำมาจากพื้นที่ จังหวัดนั้นนะพี่ราชนะนั่นเขาเรียกคุกเปิดแต่ถ้าเป็นคุกปิดเขาก็จะรับ
อืม
จากคุกเปิดเนี่ยไปอยู่ที่คุกปิด
อันนั้นคนเก่าหลอกคนใหม่ยากหน่อย
เพราะนั้นไม่ได้หลอกหรอก พวกคนพวกขายใหญ่พวกอะไรเงี้ยมันไม่หลอกแล้วเป็นคุกปิดแล้วมันจะไม่ใช้คำว่าหลอกคนใหม่หรือคนเก่าอะไรทั้งนั้นน่ะมันไม่หลอกแล้ว
อืม แต่ว่าคนออกหลอกคนอยู่นี่
ถ้ามาเยี่ยมก็ดีมาอะไรก็ดี ใช่
มีทุกที่
มีทุกที่ถ้าเป็นคุกเปิดอ่ะ คุกเปิดจะโดนอย่างเงี้ยแหละ
มันก็เป็นกำลังใจเล็กๆของคนอยู่แหละไอ้คนออกก็
คนอยู่ ใช
ถึงจะ
่
ถึงจะ ถึงไอ้คนอยู่จะเก่าแค่ไหนแต่เขาก็ยังมีแบบมีความหวังเล็กๆเขาก็ยอมให้หลอกนะ
เพราะอะไร ใช่ มีความหวัง ที่เขาหลอกเขาต้องเขาอยากกินน่ะเขาก็ไม่มีญาติอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาอยู่มานานเขาก็รู้แต่ทีเนี้ย
อืม อืม
เขาอยากกินน่ะเขาไม่มีญาติมาเยี่ยมเงี้ยใช่ไหม
หมายถึงคนออกหลอกคนอยู่อ่ะ
พูดถึงหมายถึงว่าไอ้เรื่องนี้ด้วย
อืม
คนเก่าหลอกคนใหม่อ่ะ
อ่าอ่า
เพราะว่า เขาไม่เคยกินนะแบบว่า มาเยี่ยมญาติแล้วจดเบิกเป็นไก่อย่างเงี้ย ไก่ไก่ย่างเงี้ย
อืม
เขาก็อยากกินอย่างเงี้ย เพราะว่า ให้เขากินได้เงี้ยเขาก็ดีกับเราได้เว้ย อย่าไปคิดอะไรมาก
อืม
เขาไม่งั้นเขาไม่มาคุยกับเราดีๆหรอกบางทีเราต้องเข้าใจด้วย ไอ้คำว่าหลอกๆอ่ะมันเป็นเรื่องจริง แต่ส่วนมากมันก็มีดี อยู่ในตรงนั้นน่ะ มันไม่มาทำร้ายเราหรอก มันเป็นแค่คำพูดให้กับความเข้าใจเรา เพราะว่าเราเข้าไปถ้าไม่เจอใครจริงๆอ่ะใช่ไหม บ้านเราไม่มีเงี้ยหรือว่าในต่างจังหวัดมันโดนจับแถวกรุงเทพเงี้ยนะพี่ล่าเนอะต้องเข้าใจกันด้วยนะ
อืม
มีอะไรก็ค่อยๆเข้าใจแล้วเรียนรู้เอาเนี่ย มีอะไรก็ปรึกษาแล้วก็ถามได้ ข้างในก็ถามได้ เจ้าหน้าที่ก็ถามได้ หัวข้อก็คนเก่าหลอกคนใหม่ คนออกหลอกคนอยู่มันปล่อยตัวแล้วมันก็หลอกคนอยู่อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแต่คนอยู่มันก็จะประมาณนี้แหละก็กินอยู่ด้วยกันมันก็ไม่ทิ้งกันนะ แล้วก็ช่วยได้ อะไรประมาณนี้ขอบคุณครับคอมเมนต์เข้ามาครับผมขอบคุณครับผม